เอาล่ะ สวัสดีครับทุกคน กลับมาอีกครั้งกับ channel PunzaHoney นะครับ อยู่กันอีกครั้งกับเกม bloons td ภาคหกครับผม เอาละ วันนี้เราจะทำการตะลุย challenge กันเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้ challenge จะเป็นอะไรนะ คราวก่อนถือว่าทำได้ดีมาก <laughs> ไหนดูซิ โอ้ เลือกฮีโร่ได้ตามใจชอบ ให้เล่นตัวได้ค่อนข้างจะเยอะ แต่ไม่มีการเงินในการเล่นเลย เราไม่จำกัดสายด้วยนะ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากๆ ผมกำลังคำนวณอยู่นะครับ ไม่มีการเงินจริงๆนะเนี่ย ถ้าผมอยากได้การเงินก็ต้อง ผมก็ต้องเล่นในเจ้าตัว ชื่ออะไรนะ เบนจามิน แต่ผมรู้สึกว่าด่านนี้เบนจามินจะไม่ค่อย ขอขอขอดูอีกที ขอมองอีกทีนึง คือด่านนี้มันจะมีปัญหาตรงที่การมองเห็นพรางตัวนั่นแหละครับ เพราะว่าเท่าที่เห็นเนี่ย ตัวที่เห็นพรางตัวชัดๆเลยนะ แบบว่าง่ายๆ จะมีอยู่แค่ดาร์ตมังกี้ เพราะฉะนั้นผมควรจะเสริมในจุดนั้นครับ เปลี่ยนฮีโร่เป็น Etienne ออกมา เพราะ Etienne เนี่ยเขาสามารถทำให้ทุกตัวมองเห็นพรางตัวได้ ซึ่งนั่นเป็นข้อดีมาก New game ไปครับ เอาละ เป็นฮีโร่ที่ผม recommend หรือแนะนำสุดๆเลยครับ เจ้า Etienne ตัวเนี้ย เก่งแบบเก่งอย่าบอกใครเลยล่ะ ขอไว้ตรงนี้ไม่เสียหาย เอ๊ะหรือว่าไว้ฝั่งนี้ ผมว่าไว้ฝั่งข้างหลังดีกว่า อ่า โอเค ตัวนี้จะเป็นตัวทำลายพรางตัวให้กับเรานะ เก่งด้วย เป็นฮีโร่อะไรก็ไม่รู้ที่เกี่ยวความสามารถดีดี support อย่างโหด อ๋อ ด่านนี้ให้เป็นด่าน primary นี่นะ เพิ่งสังเกต เล่นได้ primary อย่างเดียว ไม่เป็นไร ด่านนี้เรามีแบบตัวเลือกเยอะมากเลยครับในการเล่น หนึ่งในนั้นนะ ผมว่าจุดจุดที่แบบว่าน่าเล่นแล้วก็ค่อนข้างโอเคก็คือว่าเล่นเจ้า Tack Shooter ไว้ประมาณตรงเนี้ย ผมว่าโอเค ผมว่าโอเคเลยล่ะ โจมตีได้ค่อนข้างดี Tack Shooter มาได้แล้วหนึ่งตัว แล้วเดี๋ยวกำลังคำนวณอยู่ด้วยนะว่าจะเอาอะไรเพิ่มดี จะวางไว้ตรงไหนก็ได้นะเนี่ยด่านเนี้ย กำลังดีละ ดีไม่ดีผมจะเอา Tack Shooter เป็นตัว main นะครับในด่านนี้ ส่วนการบุกของ bloon คงจะเสริมด้วยเอากลูไว้ข้างหน้าอะไรประมาณเนี้ย จริงอ่ะ การเงินเราไม่มีเลย ค่อนข้างเศร้า แต่ว่าถ้าสมมติว่าผมเอาเบนจามินมา คือตอนแรกจะเอาเบนจามินนะ แต่พอเรามามองอ่ะ ไม่งั้นนะ การต่อสู้กับพรางตัวเราจะแบบ เราจะด้อยมาก ผมก็เลยปรับเปลี่ยน ผมว่าอย่างเงี้ย พอใช้ได้เลยล่ะ ทีนี้มันขึ้นอยู่กับว่าเราพยายามเล่นตัวที่สามารถตีเหล็กก็ได้ จะดีมาก ซึ่ง Tack Shooter ตอบโจทย์ครับ แล้วอยู่ในจุดที่ค่อนข้างงดงามมาก ตีเร็วตีแรงขนาดนั้น ต้นเกมไว้ใจได้ มีเงินอยู่พันกว่า โอ้ผมมี Dart Monkey ราคาฟรีอยู่หนึ่งตัว ใช่ วางไว้ตรงนี้ก่อน เพื่ออนาคตครับ เพื่ออนาคตสุดๆ โอเค โดยรวมถือว่าใช้ได้นะ เดี๋ยวผมเสริมดาร์ทอีกตัวหนึ่งเอาละ หลายคนอาจจะตั้งคำถามกับจุดวางของ Dart Monkey ของผมสองตัวนี้นะ แต่ทุกคนสบายใจได้ครับ คำนวณมาแล้วครับ <laughs> มันยิงได้ตรงนั้นเลยทั้งที่มันไม่ได้อยู่ตรงนั้นอะ Tack Shooter ทำหน้าที่ได้ดีเกินคาดครับ <laughs> คือเจ้านี่ตีได้ดีจริงๆอะแหละ อ่า ดีเจนมาก็ไม่น่ามีปัญหา เรียบร้อย โอเค โดยรวมในด่านนี้ ผมถือว่าครบถ้วนดีอยู่นะ คือตัวที่ผมผมจะไม่เน้นจำนวนเลยนะครับด่านนี้ ผมจะเน้นแต่คุณภาพของมันเลยอะ <coughs> ผมจะเน้นแต่คุณภาพครับ เพราะฉะนั้นตัวที่วางลงไปเนี่ย ต้องมั่นใจใน position หรือตำแหน่งการวางไว้แล้ว เราก็จะอัปเกรดให้เป็นระดับสูง ก็จะเรียบร้อย ก่อนสิ่งอื่นใดผมต้องเอาเจ้านี่ให้โจมตีเหล็กได้ก่อน แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เทนเน่ของผมมันยังไม่ได้ช่วยเรื่องการมองเห็นพรางตัว แต่อีกไม่นานอะ แต่ยังไงก็ตามนะ ผมมันต้องเอาเป็นสายล่างอยู่แล้ว เอามาก่อนอะไรก็ได้ เดี๋ยวมันหายไปไหน อย่าบอกนะว่าโดรนมันมองเห็นพรางตัว <laughs> เหมือนไม่รู้ไง ตัวม่วงก็ไม่มีปัญหาครับ โอเค เงินเราค่อนข้างโอเคเลยนะ ผมเอาเป็น Ring of Fire มาเลยดีกว่า อ่า เป็นการอัปเกรดที่ค่อนข้างค่อนข้างโหดเลยล่ะ ตีดี ตอนนี้วงมันอาจจะไม่สมบูรณ์นะ แต่รอมันเป็น tier ห้าก่อนครับ จะสมบูรณ์สุดๆ อืม ตัวเหล็กทำอะไรไม่ได้ครับ ผ่านเจ้า Tack Shooter Ring of Fire ไม่ได้เลย
Oui.
ไม่ก็ผลก็เหมือนเดิม
Objective?
First เหรอ เอา Divide and Conquer นั่นแหละ โอเคครับ เดี๋ยวจะลองเก็บตังค์ยาวๆดู ไม่รู้ว่าจะเก็บตังค์ตอนนี้เลยนะ ไปได้ถึงเท่าไหร่ อืม แต่เราควรซื้ออะไรเพิ่มเติมไหม
Systems
เนี่ย อีกนิดนึงนะเขาจะมองเห็นพรางตัว อ๋อ ฮีโร่มันมองเห็นพรางตัว ถูกโหยสบายเลย และเดี๋ยวอีกไม่นานเขาจะทำให้ทุกตัวมองเห็นพรางตัวครับ อีกเลเวลเดียว ทั้ง map มองเห็นพรางตัวโกงมาก ความสามารถนี้ดีดีแบบดีเวอร์ โอเค โดยรวมใช้ได้ครับ อัพ crossbow อัพนี่ quick shot อัพเป็น first ไว้ เจ้านี้ผมเอาเป็น strong ยังไม่ติดอะไรเลย แต่ตัวนี้ต้องเป็น first โอเค ใช้ได้ มันมองเห็นพรางตัวด้วย ไม่ต้องกังวลเลย จริงๆแล้วยังไงเราก็ใช้ฮีโร่อยู่แล้ว แต่เนี่ยเนี่ยเนี่ยนะมองเห็นพรางตัวแล้ว วงมาแล้ว เห็นแล้วครับ <laughs> ใช้ได้ แค่นี้ก็รู้สึกแล้วว่าเริ่มแบบเริ่มโหดขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะ Tack Shooter ดีเกินไปจ้ะเนี่ย ผมจะเก็บเงิน สี่หมื่น ได้หรือเปล่าเนี่ย เอาเป็น tier ห้าได้นี่จะจะเข้มข้นมากๆเลย ด่านสามสิบเก้าแล้วครับ ใกล้จะถึงด่านสี่สิบ
Hey!
โอเค
Tracking M O A.
ด่านนี้ผมว่าอาจจะต้องใช้กฎความสามารถนะ โอ้ยจริงๆไม่ต้องนะเนี่ย เราชนะแบบธรรมดาละ แต่เราจะไปต่อให้ได้ถึงด่านหนึ่งร้อยครับ บวกกับ Etienne ผมว่าทำได้แน่ๆ แต่เราต้องแบบว่า วางตำแหน่งของลิงที่เหลือให้ดีๆอ่ะ อย่างที่บอกเราไม่มีการเงินช่วยเหลือเลย เราต้องเน้นไปทางแบบ คุณภาพที่เราใช้ให้ให้ดีที่สุด วางอะไรลงไปต้องดีที่สุดจริงๆ ตอนนี้เรามีเงินอยู่เป็นหมื่นละ ผมว่าจะใช้ cannon ด้วยนะ แต่เราคงสร้าง tier ห้าได้ไม่กี่ตัวหรอก คงสร้างได้ไม่ครบขนาดนั้น มันคงสร้างแบบเอาทุกตัวมาเป็น tier ห้าเลย คงจะเป็นไป ได้ยากมากจนเป็นไปไม่ได้เลยด้วยซ้ำ สู้ๆ จริงๆอยากได้กลูด้วยนะ กลูจริงๆข้อเสียของเขาคือเขามองไม่เห็นพรางตัว แต่พอใช้กับ Etienne แล้วแบบผมรู้สึก สบายใจที่จะใช้มันมากขึ้นเยอะเลยครับ ขออัพไปก่อนแล้วกันนะ เงินเราเยอะอยู่ มันพ่นไม่ค่อยโดนด้วยอะ <laughs> ไม่เป็นไร ถ้าโดนคือเจ็บเลย ถ้าโดนกลูเจ้านี้พ่นใส่คือเจ็บทันที อืม มาแบบนี้ยังไงก็เสร็จกลูครับ ลูกันเนอร์โจมตีใส่เซรามิก โอเค ก็เป็นไปตามแผนที่เราวางเอาไว้
Tracking M O A B.
อืม ใช้ได้ จริงๆอ่ะผมอยากวางไว้ตรงแบบสักจุดหนึ่งใกล้ๆตรงนี้นะ แต่อย่างที่ผมบอกแหละผมไม่มั่นใจเลยครับว่าจะทำให้ทุกตัวเป็น tier ห้าได้ คือถ้าทำได้นะ
Grid time.
ยังไงด่านนี้ก็สบาย โอเค โดยรวมผมถือว่าโอเคประมาณนึงละ อืม เจอสารเหนียวเข้าไปทีครับ ถึงกับทรมานกัน ยกใหญ่เลยละสิ อืม โอเค โดยรวมถือว่าโอเคมากๆ เซรามิกทำอะไรกลูไม่ได้อยู่แล้วครับ เพราะว่าโดนเข้าไปทีนี่โดน damage ต่อเนื่องแบบค่อนข้างหนัก นี่ยังไม่ได้อัพให้เขาเป็น tier สี่เลยนะ โอเค ชอบมากครับ Etienne ทำให้ทุกอย่างมองเห็นพรางตัวได้ เราแบบไม่ต้องกังวลเรื่องพรางตัวเลยอะ สบายใจ โอเค ยอดเยี่ยม ไหนๆก็ไหน อืม อัพอันนี้ก่อนแล้วกัน ผมจะเอาอันนี้ให้เป็นสายกลางครับ แล้วก็บวกเข้าไป แต่เอาสายกลางก่อน ให้แบบว่ามีแบบระยะน้ำแข็งนิดนึง เราก็อัพ larger นะ รีฟรีไป ถ้าเป็น tier ห้าแล้วจะสมบูรณ์ที่สุดเลยครับ ระยะมันจะครอบคลุมแบบดี โอเค ด่าน ห้าสิบเก้า นี้ไม่มีปัญหา ยอดเยี่ยม ด่าน หกสิบ เสียใจนะที่เริ่มมาเรายิงมันไม่ได้ครับ มันไกลไปหน่อย แต่พอโดนน้ำยาพิษเข้าไปทีก็ ก็เจ็บอยู่นะ โอเค ยอดเยี่ยมครับ เอาให้เป็น tier สี่ได้แล้วมั้ง ค่อนข้างเข้ม พอเป็น tier สี่แล้ว Glue Gunner tier สี่แล้วเนี่ย โอ้โห ทำ damage พิษได้รุนแรงมาก คือ bloon ธรรมดาไม่ได้ผ่านแน่ๆครับ เอาละ เดี๋ยวผมจะเก็บตังค์ซื้อ tier ห้าแล้ว จะ จะเอาตอนนี้เลยเหรอ ก็ ก็มีอะไรให้คิดเยอะอยู่นะ ผมรู้สึกว่าเรายังทำได้ดีกว่านี้ โอ้ มีความกระตุกครับ กล่องเซรามิกมา ไม่ได้ จุดที่ดีน่าจะเป็นจุดข้างบนมากกว่า แล้วก็เอาให้ยิงไฟได้ โอเค จุดนั้นแอบดีนะ ผมคำนวณเอาไว้แล้วครับ ว่าจะต้องวางไว้จุดนี้ โอเค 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 ผมว่าน่าจะเพียงพอกับการอัพที่ทุกอย่างที่เหลือให้เป็น tier ห้าได้ละ จะใช้แค่ไม่กี่ตัวเนี่ยแหละ เอ๊ะ แต่จริงๆผมอยากเสริมเข้าไปอีกอย่าง แต่ไม่ได้ ผมต้องซื้อ tier ห้าก่อน แล้วการซื้อ tier ห้านะครับ ตัวแรกจะใช้ ใช้การซื้อในราคาที่ถูกมาก เพราะฉะนั้นผมต้องใช้กับตัวที่แพงที่สุด ซึ่งเป็นเจ้า Inferno Ring แต่ใจบอกผมว่าควรเพิ่มกลูเข้าไปอีกตัวหนึ่งก่อน มีสองตัวไม่เสียหายครับ ถ้าค้างไว้แค่ tier สี่ไม่อัพเป็น tier ห้า ถ้าเป็น tier ห้าแล้วเดี๋ยวน้ำยามันปนกัน เอาแค่ tier สี่พอ เดี๋ยวผมจะอัพที่เหลือเป็น tier ห้าละ cannon อาจจะไม่ได้ใช้นะในด่านนี้ ไม่งั้นเดี๋ยวการเงินผมมันจะไม่เพียงพอจริงๆนั่นแหละ เพราะว่าการจะซื้อ tier ห้าแต่ละตัวราคานี่แพงมากครับ อย่างที่บอกต้องขอขอบคุณ Etienne นะ ฮีโร่ของเรา ซึ่งทำให้ทุกคนมองเห็นพรางตัวได้เนี่ย ยอดเยี่ยมเลย มาเลยครับ โดนน้ำยาเข้าไปทีก็จุกแล้ว ไม่รอดอะตัวกลูตัวนี้นี่คุณค่าสูงมาก ยอดเยี่ยม ไอ้เจ้าฮีโร่อย่าง Etienne เนี่ยมันเล่นได้ทุกมันเล่นได้ทุกด่านจริงๆนะ เล่นได้กับทุกสายเลยอะเก่งมาก ผมเคยแนะนำไปแล้วนะครับ ใครที่เล่นเกมนี้ใหม่ๆแล้ว ถ้าจะเอาการเงินซื้อฮีโร่อะไร ตัวนี้เป็นหนึ่งในตัวที่น่าลงทุนมาก คุณจะไม่ผิดหวังในตัวเขาเลยครับ ทีมคุณจะเก่งขึ้นมาโดยที่คุณไม่ต้องรู้ด้วยซ้ำว่าว่ามันเกิดอะไรขึ้น โอเค การเงินนี่ถ้าจะซื้อ tier ห้าสักตัวมันแพงจริงๆนะเนี่ย โดนน้ำยาเข้าไป มา มาเยอะก็โดนน้ำยาครอบเคลือบเข้าไปเดี๋ยวพออัพเจ้านี้เป็น tier ห้าได้ ตัวต่อไปที่ผมจะอัพคงจะเป็นเจ้าตัว Crossbow Master นะ สองตัว แค่นี้ก็น่าจะน่าจะอยู่ได้แล้วล่ะ ตอนนี้ผมค่อนข้างมั่นใจนะ ตัวที่ทำ damage หลักๆ น่าจะเป็น เป็นตัวกลูเหรอเนี่ย เป็นตัวกลูครับ มาช้ากว่าตัวที่วางเอาไว้ แน่นอนแหละมันได้ตีก่อนไง มาเลยครับ คุณ บี เอฟ บี พิซซ่า บี เอฟ บี ครับ คุณไม่ได้ผ่านผมหรอก อืม สบาย ยิงน้ำยาใส่ น้ำยามันดีเกินไป โอเค ผมต้องรีบซื้อละ สี่หมื่นสามร้อยเจ็ดสิบห้า ได้มาทีแล้วเจ้านี่จะกลายเป็นราชาของการทำ damage แน่นอน อื้อหือครอบคลุมสวย อื้อหือคุมวงแบบสวยมาก แล้วแบบยังมีลูกไฟยิงออกไปอีกอะใช้ได้เลย โหดแล้วนั้นเนี่ย ดูสิครับ โมแอปโดนยิงอย่างนี้ อย่างที่ผมบอกแหละ ตอนนี้เจ้านี่จะกลายเป็น main damage ละ ปัง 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 ยิงปัง มันยิง strong ด้วยนะนั่นน่ะ แล้วมีความเป็นกลุ่มเล็กน้อย อื้อหือเก่งขึ้นเยอะ อืม ไม่รอด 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 ยังไงก็รอดยาก ไม่มีทาง อืม ใช้ได้ครับ จริงๆ แค่มีแค่ Inferno ตัวเนี้ย Inferno Ring ตัวเนี้ย ผมว่าเราน่าจะยาวยันด่านสุดท้ายได้แล้วนะ เพราะหนายังไงก็ก็ไม่รอดครับ แล้วมีตัวน้ำแข็งคอยทำให้ช้าลงขึ้นไปอีก regen ไม่ช่วยหรอก จริงๆ regen โดนแค่ตัว Glue Gunner นี่ก็ไม่น่าจะรอดอยู่แล้วนะ ยังจะมาโดนแบบ crossbow โดนลูกไฟ โดนน้ำยาก็จบแบบจบแล้วอะชอบมาก skill เผาอันนี้ดีครับ ด่านแปดสิบ ซี โอ เอ็ม จี โอ้ย แป๊บเดียว ยังไม่ทันเดินมาถึงเลยอะเขาฆ่าทิ้งไปแล้ว โอเค เดี๋ยวเราได้ทำการอัพ Crossbow Master อืมระยะเขาจะโหดขึ้นมาก ทำ damage ได้ดีขึ้นมาก ซื้อสองตัว ปิดได้เรียบเลย ผมพยายามวางไว้โซนตรงเนี้ย เพื่อให้มันแบบว่าตีได้ครอบคลุมสุดๆเลย และตัวนี้ถ้าได้ก็ครอบคลุมทางฝั่งขวา เจ้านี้ครอบคลุมฝั่งซ้าย ถือว่าเป็นการคำนวณที่รอบคอบดีนะ ผมชอบ รู้สึกว่าอะไรจะบุกเข้ามาก็ค่อนข้างยากครับ อืม ใช้ได้ แล้วทุกคนก็รู้นะว่าผมไม่ค่อยได้กดความสามารถฮีโร่เท่าไหร่ ทั้งทที่ถ้ากดนี่ก็ยิ่งแข็งแกร่งเลย แต่ไม่จำเป็นครับ ไม่จำเป็นจริงๆ เล่นแค่นี้ก็ได้ ตัวที่มีอยู่ผมพอใจสุดๆเลย <laughs> ตุ่มชน ชน มา ซี โอ เอ็ม จี มาอีกแล้ว แต่คราวนี้ยากแน่นอนครับ ความใหญ่ของ ซี โอ เอ็ม จี มันใหญ่มากทำให้ Crossbow Master สามารถเห็น เห็นตัวมันได้ เนี่ย ถ้ามันเห็นนิดนึงมันก็ยิงครับ บี เอฟ บี มันก็ยิง ผมถือว่าโอเค แล้วเจ้านี้อัพได้อีกตัวหนึ่ง สองตัวแล้ว Crossbow Master การป้องกัน ดี ดี ที ของเราค่อนข้างโอเค แล้วเดี๋ยวรออัพเจ้านี้ครับ ให้กลายเป็น สองหมื่นสองพันหนึ่งร้อย วงน้ำแข็งผมว่านะ ที่ผมคำนวณเอาไว้นะ มันน่าจะครอบคลุมได้แบบค่อนข้างเยี่ยมเลยอะ เดี๋ยวเรามาดูกัน โอเค ใช้ได้ครับ ซี เอ็ม จี ผ่านไม่ได้แน่นอนถ้าเรายังมีเจ้า Tack Shooter ตัวนี้อยู่ ตำแหน่งดี damage เยี่ยม คุ้มค่าแก่การลงทุน นี่แหละเหตุผลที่ผมซื้อมันตั้งแต่ตัวแรกครับ เพราะผมให้ความสำคัญกับมันเป็นตัวแรกสุด หวังว่า ดี ดี ที จะทำอะไรเราไม่ได้ครับ มันมาในด่านนี้แหละ หวังว่ามันจะทำอะไรเราไม่ได้ มันมาละ โอ้ โดนยิงลูกเดียวพังเลยเหรอ โอ้โห ลูกไฟลูกนี้ ยิง ดี ดี ที นัดเดียวพังเลยครับ อืม โอ้ใช้ได้เลยเนี่ย มาดูครับ กอง บี เอฟ บี โดนยิงเผา Crossbow Master ช่วยยิง โอ้เลเวล ยี่สิบ แล้ว มันจะปล่อยเครื่องบินยิงตลอดเวลาแล้วครับ ฮีโร่ของเรา ถือได้ว่าแข็งแกร่งขึ้นเยอะ โหดเลยล่ะ ไม่ใช่แค่แข็งแกร่งขึ้นเยอะครับ โหดยิ่งกว่าเดิมเยอะเลยครับ ตอนนี้ฮีโร่เราจะเฉิดฉายแล้วครับ มันทำ damage เป็นแสนนะครับ เห็นอย่างนี้ทำเป็นเล่นไป และจะยิ่งเพิ่มขึ้นแน่นอนครับ และตอนนี้ถ้าเรากดความสามารถยิ่งดีเข้าไปใหญ่ อื้อหือใช้ได้ โหดมาก ไม่คิดว่าจะออกมาแบบดีขนาดนี้ โอเค ไม่ใช่ อันนี้ วงของมันใช้ได้ครับ ครอบคลุมทั้งเส้นทางของวงกลมที่โดนไฟเผา ถือว่าโอเคอยู่ ด่าน เก้าสิบห้า เดี๋ยวเรามาดูกัน โดยที่ไม่กดความสามารถ แต่ถ้าจะกดผมสามารถแช่แข็งบอร์ดนี้ได้ สบายอะลองไม่กดดูก่อนนะ ช้าลงหน่อย ลองแบบมั่นมั่นกับทีมหน่อย มั่นใจในสิ่งที่มีหน่อยจะเป็นอะไรไปประมาณเนี้ย ลองดูหน่อย ได้นะเนี่ย มันกันแบบสบายมากเลยอ่ะ ผมว่าเจ้าเนี่ยช่วยได้เยอะ สามแสนเอาแล้วครับ แต่ฮีโร่เราก็สองแสนครับ มันเป็นฮีโร่ที่เก่งและโกงขนาดนี้เนี่ย ไม่ค่อยชอบใช้เลยครับ ใช้แล้วด่านมันจะง่ายเกินไปอ่ะ จริงๆด่านเนี้ยมันจะมีความยากตรงที่ว่าถ้าเราจะไปถึงด่านร้อยนะครับ มันจะมีความยากตรงที่ว่าอ่าเรื่องตัวพังตัว การจัดการจะทำได้ยากมาก ต้องหวังพึ่งแบบ เจ้า Dart Monkey ธรรมดาเท่านั้น <coughs> หรือไม่ก็ใช้ตัว น้ำแข็งเท่านั้น ซึ่งมันจะกลายเป็น combo ที่แบบ ไม่ค่อยโอเค แต่พอมีฮีโร่ Etienne ตัวนี้มาปุ๊บ จบเลยครับ ทุกอย่างแบบปัญหาทุกอย่างแก้ไขทันที แล้วมันเป็นฮีโร่ support ที่ damage ดีด้วย ครบเครื่องเกินไปอ่ะ โกง เป็นฮีโร่ที่โกงอยู่ดี แต่เกมนี้เราไม่ได้โกงใครนี่นะ เราโกงกับ bot เนี่ยแหละ มันมันเก่ง มันเก่ง มันเก่งมาก จะกี่ครั้งผมก็พูดว่ามันเก่งและโกงครับ เดี๋ยวมาดูนะ การโดนเผารัวๆอย่างเงี้ย damage จะขึ้นเท่าไหร่ จะสี่แสนแล้วครับ ยิ่งเยอะมันยิ่งโชว์ความสามารถได้ดีครับ สี่แสนทะลุไปแล้ว ทุกคนนั่นแหละทำว้าหกแสน Crossbow Master โอ้โห การยิงติด critical ของคุณนี่มันโหดจริงๆเลย แค่บอร์ดก่อน ผมแบบเตรียมแผนการอะไรไว้หมดแล้วล่ะ ด่านนี้ผมจะกดนี้ขึ้นมาครับ เปลี่ยนกระสุนให้ยิงได้โหดขึ้น แล้วพอมันเข้าระยะของเจ้านี่เมื่อไหร่ ผมเรียกนี่ครับ จูเรนเจอร์ครับ รวมร่าง โหดเลย พังชนะ แบบ easy อ่ะ สมบูรณ์แบบขึ้นไปอีกหน่อยหนึ่ง <laughs> จริงๆแทบจะไม่จำเป็นเลย ได้อินสตามังกี้บูมแรงมังกี้สองสี่ศูนย์ ได้ tier สี่นี่ผมถือว่าเป็นรางวัลที่โอเคนะ และทีนี้เรามีเจ้านี้เพิ่มขึ้นมาแล้ว หมุนอยู่ข้างบน เอาไว้ป้องกันตอนที่มันอยู่ในวงตรงนั้น แล้วก็ตอนขากำลังจะออกก็จะโดนหมุน แต่ไม่จำเป็นต้องโชว์แล้วครับ ทีมนี้จำนวนไม่เยอะแต่คุณภาพ ครับมาก สุดยอดครับ เอาละครับ ก็จบกันไปนะครับ การเล่นในครั้งนี้นะ ต้องขอบอกเลยว่า Etienne ก็ยังเป็นฮีโร่ที่ ค่อนข้างที่จะใช้ได้สุดๆหนึ่งตัวในเกมนี้เลยครับ ตราบใดที่เขายังไม่ nerf เขานะ ถ้า nerf nerf อะก็คือมันจะทำให้พอเล่นไปกับตัวอื่นได้ แต่ถ้าไม่โดน nerf นะครับ ตัวนี้เล่นได้กับทุกด่านเลย เก่งมาก ไม่มีการเงินก็เจ้านี้ช่วยได้เยอะ ไม่ต้องใช้วิลเลจ ช่วยได้เยอะมาก ลองเอาไปคิดกันดูนะครับ ถ้าใครอยากจะซื้อฮีโร่ตัวแรก Etienne เป็นตัวที่แนะนำราคาไม่ได้แพงมาก ถึงขนาดแบบแตะต้องไม่ได้ ดีเก่งป้องกันได้ดี support ได้เยี่ยม ครบเครื่องไม่รู้จะพูดไงละ ก็คงจะขอจบไว้นะเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับโอ้ยเป็นยังไงกันบ้างครับการเล่นในครั้งนี้ ถ้ามีอะไรอยากจะบอก มีอะไรอยากจะแนะนำสามารถคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้นะครับ แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้สามารถกดไลค์ กด Subscribe เผื่อยังใครยังไม่ได้กด และถ้ากดแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ มันจะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆที่จะมาต่อจากนี้ด้วยนั่นเอง ผม PunzaHoney คงจะต้องขอลาทุกคนไปก่อน ไว้เจอใหม่ในครั้งหน้าครับ สวัสดีครับผม